ดินใบก้ามปูนะครับที่เราชอบเอามาปลูกบอนสีอ่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นดินที่มีความร่วนซุย ดีนะครับ คือเป้าหมายหลักของการปลูกบอนสีเนี่ยถ้าเกิดท่านสงสัยว่า มันเลือกดินปลูกยังไงดีนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับบอนสีเองเป็นพืชที่ชอบความร่วนซุยของดินนะครับ ดังนั้นเนี่ยใบก้ามปูจึงเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะหาได้นะครับ โดยท่านไปซื้อใบก้ามปูที่เขาขายกันนะครับ เป็นใบล้วนนะครับ อย่าไปซื้อดินใบก้ามปูนะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เมื่อได้ เอ่อใบก้ามปูล้วนมานะครับ ท่านตากแดดนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็ให้เขากรอบธรรมชาตินะครับ สัก สองสาม แดดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆเอามือนะครับ ช่วยเขาบดนะครับ จนเขาเป็นผงละเอียดนะครับ ยิ่งละเอียดก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ ดูนะครับให้เขาเป็นอนุภาคที่พอจะร่วนซุยได้นะครับ นี่คือดินบอนสีที่เรานิยมปลูกกันนะครับ ถามว่าดินอื่นๆน่ะใช้ได้ไหม ก็เรียนตามตรงครับว่าใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะได้ผลต่างกันนะครับ ถ้าท่านมีเวลาถ้าเกิดท่านไม่เชื่อตามเพจตามช่องทางที่เขาแนะนำท่านสามารถทดลองปลูกดินอื่นได้เลยนะครับ อาจจะเจอดินที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดท่านปลูกบอนสีนอกตู้นะครับ มันมีดินที่สามารถเลือกปลูกได้มากกว่าใบก้ามปูนะครับ แต่ถ้าเกิดในเลี้ยงในตู้อบเนี่ยใบก้ามปูก็จะดีที่สุดนะครับ อันนี้คือปฐมบทของการปลูกบอนสีนะ